เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราพบกับช่อง A Gamer 295 Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า The Lost Mine นะ เป็นเกมที่ เป็นเกมภาค2ในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นของ fan-made นะไม่ใช่ของจริงนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยเคยเล่นแล้วเหมือนกันแล้วก็มีวิธีรับมือกับผีนะ ได้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ฉากนะครับ 2 1 ไป โอเคเราเข้าเกมมาแล้วนะ ดูนะ เกมเนี่ยเขาบอกว่ามี huge update นะหรืออัปเดตใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาดูฉากนะ ฉากแรกเนี่ย จะเป็นอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยจะมี figure ดูแต่ เกมมัน lag แล้วก็ลิฟต์เนี่ยกำลังจะตกนะ จากนั้นนะครับเราก็นอนราบนะ จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะตอนที่มันอยู่อ่ะ ตอนที่จุดที่ figure ตกอ่ะ โอเค ไปครับอ่ะเสียงลิฟต์พังมาจากไหนเอ้ยไม่ใช่เสียงลิฟต์พังมาจากไหนสิเสียงลิฟต์พังมัน lag มากโอ้ย อันนี้เนี่ยมันจะมีน้ำนะที่ นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บนะ 1 2 3เปิดประตู 4 5และก็6อ่ะ6สิ ไป นี่แค่ให้เราเปิดสวิตช์นะ แล้วเราก็กลับไปนะ เดี๋ยวผมจะตัดนะ นี่ตรงนี้ไป Heavy is the head that were the ground โห โคตร dark โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปนะวิธี อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการอัปเดตหน่อยนะครับ ก็ว่าอยู่อะไร ห้องนี้เนี่ยมันจะมีนะผมไปสำรวจแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะใช้กรรไกรนะครับตัดนี่ ไปต่อ แล้วก็จากนั้นเราก็ลงมานะ ดูสิ นี่อันนี้อะไร นี่เนี่ยผมไม่รู้นะ มันคืออะไร ต่อไป หยิบกันไกลตรงนี้นะครับ จะลองหยิบดิ ตัดหนึ่งแล้วก็ตัดสอง โอเคหนึ่งประตูแล้ว เปิดประตูหนึ่งไป เก็บเหรียญเก็บเหรียญ อุ้ยห้องใหม่ คือห้องแบบนี้เนี่ยผมไม่เคยเจอนะ เป็นห้องใหม่เลยที่ผม เห็นเป็นครั้งแรกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทั้งทำไงนะ เดี๋ยวผมลองไปขวา อ๋อ มันไม่ได้ อ๋อ ผมนึกว่าเขามันต่อกันนั่นเอง ไม่ได้ต่อกัน อ๋อ แยกเป็นคนละห้องอันนี้อะไร อ๋อ อันนี้น่าจะใช้เป็นระ คือจะ ถ้าที่จะถามว่ามันใช้ยังไงครับ ถ้าเรากดนะครับ มันจะเป็นการระเบิดให้กลายเป็นควันนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเอาไว้รับมือกับตัวอะไรนะ ผมไม่รู้นะ ขออภัยด้วย แต่ถ้าใครเล่น The Lost Mine แล้วรู้ว่ามันใช้ทำอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วย โอเค ตอนนี้ประตูเปิดแล้วไปต่อ ประตูที่สองนะ เปิดคันโยกครับ 103แล้วฟังเสียงด้วยนะ เดี๋ยวนะกุญแจ กุญแจ ทีนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวกุญแจไปไหน อ๋อนี่ กุญแจที่ใช้ได้สองครั้ง หนึ่ง สอง ไป ต่อ โอ้ ผมเจอระเบิดไปสองแล้วอะ ผมเจอไฟฉายนะ <laughs> ลูกไฟฉายบัก นี้เนี่ยมันเหมือนมาก คือแบบ เหมือน ถึงขั้นแบบปีนบันไดเลยอะอ๋อแขนผมไม่โหลดอีกละ ผมลืม มันต้องไปทำ quest ก่อนนะ กด ผมต้องลากอะคำว่า ให้เราทำอย่างนี้นะสะบัดจะไม่ใช่แอบตู้ จะแอบทำไมล่ะ อ่ะไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้วครับ ดูวิธีการใช้ของมัน สะดุ้ง สะดุ้งเลย สะดุ้ง โอ้ มันต้องลากเลย เพื่อให้มันแบบ ไม่ต้องแบบเสียเวลากดค้าง ลากแบบนี้นะสะบัดสะบัด สะบัดลาก มันจะเป็นบั๊กเนี่ย บั๊กที่แบบทำให้เรา นี่ให้เราไปนั้น จากนั้นนะครับให้เราเนี่ย เปิดตรงนี้ก่อน มาอีกตรงนี้ แล้วขึ้นบันไดไปนะครับ ผมจะตัดนะ
ตั้งที่แล้ว
แล้วก็ออกมาเสร็จครับ ไปตรงนี้
อะไร
ขึ้นบันไดไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัด ถ้าผมขึ้นบันไดเสร็จ หลังจากที่ผมขึ้นบันไดมาแล้วนะครับ ให้ผมเนี่ยขึ้นตรงนี้นะ เฮ้ย เชฟ โอเค โหมืดมาก โอเค
อันนี้เป็นหนึ่ง
สับคันโยกนะครับแล้วก็ลงไปนะ
อะไรของมันวะ เอาเปอร์เซ็นต์
โหแป๊บเดียว
ไม่ไปตัด
แป๊บเดียวคลิปไป7 นาทีแล้วอะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องแบบติดกันนะ เดี๋ยวผมจะ โอเค ตอนนี้ห้องเปิดแล้วนะ ไปละ ไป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  อุ้ย อุ้ย ถ้าในที่จริงอะอายอะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนที่ได้ เปลี่ยนที่ได้นะ อุ้ยอายอีกแล้วเหรอ อายจะเปลี่ยนที่ไปนะ ดูนะ ทุกคนดูนะ อุ้ย โอ๊ยยังจะโดนอีกนะ จะอายมันไม่เปลี่ยนที่อ่ะ
สี่เออ
นี่อะไรอ่ะ อุ้ยยาผมเจอไป2อันเลยเหรอ กินเลยครับ 1โอ้โห ให้เลือดน้อยมาก
ซึ่งถือว่า
เจอไฟฉาย โอ้โห อุ้ย What? ผมกดแอบตู้แล้วอะไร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  กดแอบตู้แล้ว ฮะ ประตูถึงแล้ว What? เดี๋ยวนะ ผมกดแอบตู้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคช่างเหอะ ถ้างั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กด กระดิ่งนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเอกนันท์25 Gamer เล่น map ที่มีชื่อว่า เล่นเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า The Lost MinesHUGE นะครับ ไปแล้วครับ บายแล้วครับ